คือจริงๆหนูไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งหนูจะได้หลุยส์สกอตเป็นสามี <laughs> คือวันแรกที่หนูเข้า
เออ
RS อะ ที่ได้เป็นศิลปินของ RS อะ
<laughs> ตอนนั้นที่ร้องเพลง
แบบ หนูกำลังมันเหมือนแบบหนูนึกว่าเป็นพรหมลิขิต
อือหื
หนูกำลังปิดเข้าลิฟต์เสร็จปั๊บหนูหันมาเพื่อจะกดชั้นแล้วหนูกดปิดปึ้งจอนนี่มันเดินมาหนู
อ
<gasps> คือแบบ คือมันช็อก
อ่าตึกเก่าใช่ไหม
เราไม่เคยเราใช่เราไม่เคยเจอเขามาก่อนแล้วมันหันมาแล้วเจอแล้วจอนนี่ก็เหมือนแบบในหนังอะ
อ่า ลิฟต์กำลังจะปิด
แล้วหนูก็ <gasps> ตื่นเต้นแต่เรากดไม่ถูกแล้วยืนอึ้งว่าแบบนั่นจอนนี่อันวะ
อ่า
นั่นจอนนี่นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีอะไรก็ไม่เจอนะก็ไม่เจออีกเลยแล้วก็มีวันหนึ่งครั้งแรกที่ได้เจอหลุยก็คือตอนนั้นเป็นศิลปินแล้วอะ
อ่า อ่า
แล้วแบบ วันนั้นคือมันเป็นงานที่เราต้องไปติดดอกไม้วันแม่อย่างเงี้ยแล้ววันนั้นเขาไปพอดีก็มีศิลปินหลายคนแล้วก็มีหนูอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปถึงพอเราไปถึงเราก็ไปนั่งร้านกาแฟก่อนรอทำงานเราก็เหมือนแบบ
อ่า
slow motion เสยหน้าไปอย่างนี้เลยอุ้ยหลุยส์สกอตในใจอุ้ยนี่หลุยส์สกอตเหรอ
อ่า
โตเป็นหนุ่มขนาดนี้ <laughs> คิดในใจอย่างงี้ก็โตมาหล่อเนาะอะไรอย่างเงี้ยผมยาวก็โอเคไม่ได้ยังไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นเพราะยังตื่นเต้น
เออ
สิ่งแรกคือมันพูดภาษาไทยได้ไหม
<laughs>
แล้วนางมาก็ฮัลโหล โอ้ฮัลโหลมาปั๊บควับเลยอ่ะหันหนีเลยอ่ะนี่รู้สึกตื่นเต้นเพราะตอนนั้นยังไม่เคยไปเที่ยวผับเหลือใดๆในกรุงเทพเลย เป็นซีวิไลมากสำหรับนุ่นตอนนั้นนะเราได้ไปงานตอนนั้นคือเราไปเห็นแสงสีไปเห็นคนแบบเยอะแยะแล้วแบบอุ้ยนี่ก็แบบดีดอ่ะ
จริงปะเนี่ย อ่า อ่า อ่า
ดีดแล้วก็เริ่มแบบรู้จักกับศิลปินที่แบบเริ่มสนิทกันหลายๆคนแล้วเริ่มมีฝูงอะมีฝูงมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนี่เขาก็มา
อ่า แฮงเอาท์
<laughs> เต็มที่เลยเลยมาเลยคุยเลยเขา
อ่า
say hi ก็ say hi ตอบว่าชวนคุยนิดหน่อยพอวันนั้นที่เจออ่ะเหมือนเขาก็คงเห็นว่าเราแบบปฏิสัมพันธ์ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเฮ้ย friendly จัง
แล้วเราก็แบบฮอตนะช่วงนั้นเราสวยแล้วหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนั่นก็ทุกคนไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนพอช่วงที่เขาอ่ะต้องกลับมาแล้วเขาต้องออกงานบ่อยไงค่ะ
อ่า อืม
แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่เราก็ออกงานบ่อย
อ่า
ก็เลยเจอกันบ่อยๆเข้าบ่อยๆเขาก็มีการสนทนาแบบเริ่มคุยกันเป็นปกติอ่ะ
อ่า
เริ่มเป็นเพื่อนเริ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนนุ่นโดนนักข่าวถามว่าคบกับหลุยหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ทำกันบ้าน
เอ้ยยานุ่นโยนกลับไปว่าไปถามหลุยสิคะ
ที่เรา ใช่เพราะจริงๆอยากตอบมากเลยว่า <laughs> หนูชอบเขามากค่ะแต่แบบกลัวเขาบอกว่าอ๋อผมก็คุยกับเขาเป็นเพื่อนไปเงาเลยนะ
<laughs> โอ้ให้ผู้ชายเขาตอบก่อน
ใช่ผู้ชายก็ตอบโชคดีเขาตอบว่าใช่ก็เลย
อันแน่